ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการบอกเล่าเก้าหกห้ากับผมเต้ยสุภาชาติสุภเมธีนะครับทางสถานีวิทยุอสมท คลื่นความคิด เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า thinkingradio นะครับเราก็มาเจอกันเป็นประจำทุกวันพุธนะฮะสามทุ่มนิดๆถึงสี่ทุ่มแบบนี้นะครับก็จะมีสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมุนไพรและก็เรื่องของสุขภาพมาฝากกันด้วยนะฮะวันนี้แน่นอนก็จะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมุนไพรนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ตัวผมเองเนี่ย สนใจนะครับรวมถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะสนใจด้วยนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆท้องอืดท้องเฟ้อเกิดขึ้นกับได้ทุกคนโดยเฉพาะใครที่อาจจะแบบมีการรับประทานอาหารที่มันเออรู้สึกว่าอาจจะกินเยอะไปหรืออาจจะมีบางอย่างที่เราบริโภครู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ย่อยหรือยังไงเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปคุยกับทางดอกเตอร์เภสัชกรหญิงภกากองขวัญข้าวหัวหน้าศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรสถาบันการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับตอนนี้คุณหมอสองอยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหวันนี้มาถูกช่วงถูกเวลามากพอดีผมเพิ่งไปถ่ายรายการต่างจังหวัดแล้วก็ กินเมนู เยอะแยะมากมายนะฮะส้มตรงส้มตำ <laughs> ของดองทั้งนั้นเลยนะฮะรวมถึงหลากหลายเมนูนะฮะแล้วก็เข้ากับเรื่องของตำรับยาวันนี้เลยที่เราจะคุยกันซึ่งก็คือเรื่องของตำรับยาท้องอืดท้องเฟ้อนะครับวันนี้ก็อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะว่าเอ๊ะตัวตำรับยาท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยมีสมุนไพรอะไรบ้างนะครับและสรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิดมีอะไรยังไงบ้างฮะเชิญครับ
ค่ะ คือเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ไม่ไกลพวกเราทุกคนนะคะ อย่างน้อย ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยคิดว่าคงต้องมีคนมีอาการ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อ่าใช่
ในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ รวมทั้งการแพทย์แผนตะวันออกอื่นๆเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบการย่อย อย่างที่เราพูดถึงเรื่องของยาบำรุงเลือดคราวที่แล้วใช่ไหมคะว่า
อืม ครับ
จริงๆเลือดมันจะดีเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการกินด้วย แล้วก็ย่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยระบบการย่อยมันจึงมีความสำคัญมากเลยนะคะ
ครับ
อย่าง เกาหลีที่เขาทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับโรคเรื้อรังเนี่ย ตำรับยาในโรคเกี่ยวกับในการบรรเทาอาการพวกท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของเขาเหมือนกันนะคะ ทีนี้ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อในบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากนะคะ
อืม
ตั้งแต่ถ้าใครก็อาจจะรู้จักขมิ้นชันเนาะซึ่งขมิ้นชันเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยในการมีน้ำมันหอมระเหยที่ไปลดแก๊สในท้องได้ แต่ว่าบางทีเนี่ยนะคะ การกินขมิ้นชันเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะกับคนบางคนนะคะเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกแล้วก็กินขมิ้นชันติดต่อกันนานๆพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นในทางการแพทย์แผนไทยเขาก็มียาตำรับที่มีส่วนประกอบของสมุนไพรมากกว่าหนึ่งชนิดซึ่งจะไปช่วยในการแก้ปัญหาที่ ต้นเหตุของตัวการเกิดอาการนั้นๆนะคะทีนี้
อืม
เรารู้กันมาแล้วว่าท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยนะคะในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ มันเกิดจากการที่ภาวะที่มันมีลมนะคะ
ครับ
เกิดขึ้นในท้องทีนี้อาการที่ลมเกิดขึ้นในท้องเนี่ยนะคะในปริมาณมากๆเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยเขาบอกว่ามันเกิดได้สองลักษณะนะคะคือเกิดจากไฟมันเยอะไฟเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเผาผลาญพลังงานการย่อยพวกเนี้ยนะคะคือไฟมันเยอะพอไฟมันเยอะเนี่ยมันย่อยได้ก็จริงแต่ว่ามันคุกรุ่นอยู่บริเวณนั้นคือไม่กระจายไปที่อื่นๆด้วยนะคะพวกเนี้ย
อืม อืม
ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะที่มีอาการท้องอืดนะคะแล้วก็แน่นจุกนะคะบริเวณแบบที่อยู่ในท้องนะคะแล้วก็ร่วมกับว่าถ้าเราคลำที่ท้องเนี่ยค่ะเราเราจะสามารถจับได้เลยว่ามันมันร้อนนะคะมากคือถ้าเรามีความรู้พื้นฐานนิดนึงในการสังเกตอาการตัวเองนะคะว่าตอนนี้เราลมเยอะเนี่ยมันเกิดจากความร้อนมากหรือความร้อนน้อยเนี่ยก็คือเวลาที่เรากินอาหารเนี่ยนะคะผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วเราจับท้องเราเนี่ยเราจะเราจะรู้สึกได้ว่ามันอุ่น
อืม ครับ อืม
นะคะเพราะว่า
อืม
เราย่อยมันเริ่มทำงาน แต่โดยปกติแล้วเนี่ยระบบการย่อยมันจะเสร็จเสร็จสิ้นเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
สองชั่วโมงอะเต็มที่นะคะถ้าระบบเราทำงานดี
อืมอืม
พอสองชั่วโมงไปแล้วเนี่ยท้องมันจะกลับมาเป็นปกติแล้วมันจะไม่ได้อุ่นแต่ว่าบางคนเนี่ยโอ้โหสองชั่วโมงก็ยังอุ่นอยู่สามชั่วโมงก็ยังอุ่นแต่ว่าไฟหรือว่า ระบบการย่อยในร่างกายที่มันเกิดจากภาวะไฟที่มันเกิดเนี่ยมันมัน ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เขาก็จะไปเลือกใช้ยาตำรับที่เราอาจจะเคยได้ยินที่ มีความร้อนแต่ไม่มากคือยังไงยาที่ไปช่วยเรื่องแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อต้องเป็นยากลุ่มที่เป็นยาขับลมคือเป็นยาที่มีน้ำมันหอมระเหยมีกลิ่นเฉพาะนะคะแต่เขาก็จะไปเลือกกลุ่มที่ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะคะเช่นนะคะยาธาตุอบเชยนะคะยาธาตุอบเชยอบเชยเนี่ยจะมีความร้อนแต่ร้อนไม่มากนะคะหรือว่ายาประสะกะเพราอันนี้ก็จะมีกะเพราเป็นส่วนประกอบหลักนะคะแล้วก็
อืม อืม อืม
คนเนี่ยที่ เด็กเล็กๆเลยนะคะที่ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเขาจะมี ยามหาหิงใช่ไหมคะซึ่งบางคนอาจจะเคยใช้อีกอันนึงที่ใช้ได้ดีก็คือกะเพรานะคะเอากะเพราเนี่ยตำเขาเรียกว่าตำพอกบริเวณท้องค่ะแล้วก็ทาให้เด็ก
ครับ อืม
ก็จะช่วยขับลมออกมาได้ดีนะคะหรือว่าพอเด็กโตมากหน่อยเนี่ยนะคะเริ่มกินยาได้เนี่ยนะคะสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มียาแผนปัจจุบันเนาะส่วนใหญ่ก็ใช้ยาแผนไทยนะคะสำหรับยาประสาทกะเพราก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่สามารถใช้ได้หรือกลุ่มพวกยาหอมพวกเนี้ยนะคะแต่ว่าไอ้ความร้อนที่มันเกินอยู่ในท้องเนี่ยค่ะเวลากินยาไปช่วยย่อยเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยได้เป็นครั้งคราวแต่วิธีการรักษาเนี่ยก็คือยังต้องไปคุมความร้อนที่เกิดขึ้นนะคะหรือต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมร่างกายเรามันร้อนอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงเนี้ยอาจจะต้องไปหาหมอแผนไทยในการช่วยปรับธาตุหรือว่าปรับความร้อนนะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือเกิดจากไฟเนี่ยมันน้อยนะคะพอไฟมันน้อยก็คือย่อยไม่ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวเกี่ยวกับเรื่องย่อยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องใช้ยาที่มันร้อนมากๆนะคะเช่นยากลุ่มที่ไปเข้าพวกที่มีส่วนประกอบของพวกพริกไทยพวกขิงพวกนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นตำรับยาที่ชื่อยาเบญจกูล
อ๋อ ครับ อืม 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 ครับ
นะคะหรือยาที่เอ่อเรียกว่าตำรับประสาทเจตพังคีที่มีข่ากับเจตพังคีซึ่งซึ่งร้อนกว่ากันมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงเราไฟน้อยก็เวลาเรากินอาหารนะคะเข้าไปเนี่ยครึ่งชั่วโมงมันควรอุ่นแต่มันก็ยังเย็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าระบบการย่อยไฟของเราเนี่ยมีปัญหาไอ้พวกนี้ก็เลือกใช้ได้นะคะอีกตำรับหนึ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์การใช้แล้วก็คิดว่าใช้ได้ดีเป็นทางเลือกนะคะ
ครับ อืม อืม อืม
เอ่ออาจจะเคยได้ยินโรคที่เรียกว่าลำไส้แปรปรวนใช่ไหมคะ
ครับ
ลำไส้แปรปรวนเนี่ยมันจะมีลักษณะคือบางทีก็ท้องผูกต่อกัน สามสี่ วันเลยนะคะแล้วก็ผ่านไปสัก
อืม
สามสี่ วันก็ท้องเสียนะคะหรือบางทีก็วันนึงก็ผูกสลับเสียนะคะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น โรคที่เราเรียกว่าลำไส้แปรปรวนนะคะซึ่งสาเหตุสำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามันมันเกิดจากการที่ระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยนะคะมันทำงานแปรปรวนในเรื่องของการ ควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้อันนี้ทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแต่ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขามีตำรับหนึ่งซึ่งตัวเองเคยใช้กับผู้ป่วยซึ่งอาการไม่เยอะแล้วได้ผลดีนะคะเรียกว่ายาธาตุบรรจบนะคะยาธาตุบรรจบเนี่ยมันจะมีตัวสมอไทยนะคะในทางการแพทย์แผนไทยเขาบอกว่ามันมีสรรพคุณรู้ปิดรู้เปิดคือหมายความว่าถ้าเกิดสมมติเราท้องเสียเนี่ยกินสมอไทยไปมันก็จะหยุดถ่ายถ้าเราท้องผูกมันก็จะช่วยระบายนะคะแล้วก็ตำรับก็จะไปนอกเหนือจากนั้นก็จะไปมีแบบผลในเรื่องของการช่วยนะคะกวาดของเสียปรับสภาพของลมทำให้การเคลื่อนไหวของลำไส้เป็นปกตินะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ก็อยากให้คุณผู้ฟังลองพิจารณาดูนะคะแต่ในยาในกลุ่มที่เป็นยาท้องอืดท้องเฟ้อต้องเตือนนิดนึงนะคะคือส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นยากลุ่มที่ขับลมนะคะเพิ่มความร้อนทำให้การเคลื่อนไหวของลมหรือว่าอาหารที่ย่อยไปแล้วเนี่ยกระจายออกไปจากท้องได้ดีเพราะฉะนั้นมันจะเป็นยากลุ่มลดร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเราท้อง
อืม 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 อืม
นะคะตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรพวกนี้ยากลุ่มลดร้อนมันก็อาจจะมีผลนะคะกับเด็กที่อยู่ในท้องอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังรวมกับทั้งการใช้ที่ต่อเนื่องนะคะคือยากลุ่มนี้เป็นยากลุ่มแก้อาการแต่ถ้าใครมีอาการโหกินนานติดต่อกันเป็นเดือนพวกเนี้ยแล้วใช้ยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดอันเนี้ยก็อาจจะต้องระวังนะคะเวลาเกิดบาดแผลก็จะไปเสริมฤทธิ์ทำให้เลือดเนี่ยหยุดได้ยากมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็จะเป็น
ครับ
สองสามข้อควรระวังที่ที่จะใช้ในเรื่องของยาที่ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ
อืมครับแล้วถ้าในในแง่ของการใช้นะฮะว่าข้อควรระวังที่ต้องเฝ้าระวังอย่างเช่นว่าบางคนอาจจะมองอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ว่ามีใบกะเพราหรืออะไรแบบนี้คืออาจจะใช้ได้เรื่อยๆหรือแบบนี้แต่ถ้าเราใช้ปริมาณเยอะมากเกินไปหรือตัวยาชนิดอื่นๆเนี่ยมันต้องมีข้อควรระวังที่ต้องพึงระวังเป็นพิเศษยังไงบ้างไหมครับหมอฮะ
คือยาที่เอามาแนะนำในรายการนี้ค่ะส่วนใหญ่มันเป็นยาที่ เอ่อใช้เพื่อบรรเทาอาการแต่ว่าเราอ่ะอาจจะต้องเอ๊ะนิดนึงสมมติว่าเราท้องอืดท้องเฟ้อแบบ มากเลยเนี่ยนะคะแล้วก็กินยาแล้วมันก็หาย แต่ว่าพอหยุดมันก็กลับมาใหม่แล้วติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์
อืม ครับ
สี่ห้า สัปดาห์นะคะ หรือว่า สองสาม เดือนพวกนี้เราต้องเริ่มเอะใจแล้วว่าแสดงว่ามันต้องมีความผิดปกติบางอย่างมันไม่ใช่อาการที่เกิดขึ้นชั่วคราว ถ้าในทางแพ
อืม
ทย์แผนไทยก็จะบอกว่ามันเกิดจากภาวะที่มันผิดปกติของดินน้ำลมไฟไปแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปหาหมอเพื่อปรับเรื่องของสาเหตุนะคะหรือว่าบางอย่างครั้งเนี่ยอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยที่มีร่วมกับอาการอื่นนะคะเช่นมีอาการทางท้องท้องท้องอืดท้องเฟ้อมีถ่ายเป็นเลือดด้วยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้
อืม อืม
อาจต้องเป็นข้อสังเกตว่าเฮ้ยต้องไปหาหมอแล้วมั้งมันอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างในร่างกายของเราหรือเปล่านะคะนี่คือเบื้องต้นอันที่สองก็คือว่า ถ้ายากลุ่มนี้เราใช้เพื่อบรรเทาอาการนะคะก็กินเป็นครั้งคราวนะคะวันนี้ท้องอืด กินแล้วเออดีขึ้นสองสามวันหายไปอันนี้ก็กินแล้วตัวยา พวกนี้ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าถูกคัดเลือกเข้าสู่บัญชียาหลักเกือบจะทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็เป็นยาที่แบบใช้กันมานานนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยแต่ถ้าสมมติว่า ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะอย่างที่บอกเป็นหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรเด็กนะคะหรือกลุ่มคนที่ใช้ยาพวกที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดพวกนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้นะคะหรือว่าอาจจะต้องปรึกษาแพทย์หรือแพทย์แผนไทยก่อนใช้ค่ะ
อืม อืมครับก็คือว่าอย่างถ้าใคร สังเกตลักษณะอาการนะอย่างวันนี้ที่คุณหมอบอกว่าให้ลองคำท้องตัวเองว่ามีความร้อนอะไรไหมนี่ระหว่างจัดรายการนี่ผมก็นั่งคำท้องตัวเองไปด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็เผื่อผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่อาจจะแบบเอ๊ะมีการทำตามไปด้วยแต่มันเป็นวิธีการเอ่อสังเกตอาการเบื้องต้นที่ทำได้ง่ายๆถูกไหมคุณหมอที่เราแนะนำกันเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
หลายๆหลายๆเรื่องแบบนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยในทางถ้าถ้าเราเคยดูตอนนี้มันจะมีละครแบบที่เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
หรือหมอก็มีเนาะเขาก็จะมีวิธีการดูซึ่งประชาชนเนี่ยดูได้ด้วยตัวเองสมมุติอยากรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยความร้อนมันเยอะไหมแลบลิ้นออกมาดูเลยค่ะถ้าเกิดสมมติมันมันมีแตกเนี่ยแสดงว่าความร้อนเนี่ยเยอะมากความชุ่มชื้นน้ำไม่พอก็ดื่มน้ำเข้าไปอันนี้เป็นวิธีการแก้โดยที่ยังไม่ต้องใช้ยาเลยนะคะเราแค่ปรับพฤติกรรมหรือว่าบางทีเนี่ยเรา
อืม อืม
ปัสสาวะเนี่ยนะคะ เราออกมาเป็นสีเข้มเนี่ยแสดงว่าเรากินน้ำน้อยแต่ถ้าเป็นสีจางเนี่ยนะคะแสดงว่าโอเคน้ำโดยปัสสาวะลักษณะมันจะเป็นสีค่อนข้างออกจะแบบเหลืองอ่อนๆนะคะแต่ถ้าเป็นสีเข้มแสดงว่าดื่มน้ำน้อยหรืออุจจาระเช่นกันถ้าออกมาเป็นสีดำเนี่ยแสดงว่ามันเกิดการหมักหมมของพวกลำไส้เราก็ต้องไปปรับเรื่องระบบขับถ่ายนะคะหรือว่าอย่างที่เมื่อกี้แนะนำไปว่าเอาเวลากินอาหารไปแล้วลองจับท้องเราซิเราจะสังเกตได้เลยว่าไอ้ท้องอืดท้องเฟ้อที่เรารู้สึกแน่นๆเนี่ยมันเกิดจากไฟน้อยหรือไฟมากเนี่ยค่ะอันนี้เป็นวิธีการเบื้องต้นที่อยากให้ประชาชนสังเกตตัวเองได้แล้วบางเรื่องเนี่ยยังอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปถึงลักษณะที่ต้องใช้ยานะคะบางทีแบบอย่างคนไข้บางคนเนี่ยท้องอืดเล็กน้อยบางทีไปหายาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยประสาทเจตพังคียาเท่าหัวไม่ได้เลยไม่ยากค่ะ
อืม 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 อืม
วันนี้เรากินอะสมมติมื้อหนักอะกินสเต็กชอบมากเลยไป
อืม
ทานกับเพื่อนมาหูจานใหญ่มากกินเฟรนช์ฟรายกินมันอืดมากเลยทำไงดีวะ
อืม
จับที่ท้องก่อนค่ะถ้าเกิดสมมุติว่า
ครับ
ท้องเรามันมันแบบว่า มันไม่มันไม่ร้อนมากเลยเนี่ยนะคะก็กินพวกขิงเข้าไปเอาขิงทำเป็นชงอย่างเงี้ยค่ะไป
อืม
เอาแว่นขิงที่ทำขิงเป็นแว่นนะคะในครัวแล้วก็ ใส่น้ำอุ่นแล้วก็ดื่มค่ะอันนี้ก็ช่วยย่อยไปแบบปกติได้นะคะโดยที่
อืม ครับ
ยังไม่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพวกยาตำรับนะคะ
อืมนะฮะนี่ตรงกับที่ทางคุณผู้ฟังถามมาพอดีครับคุณหมอก็คือคุณสุธาทินีนะครับบอกว่าท้องอืดบ่อยมากค่ะก็ทานน้ำขิงช่วยได้ไหมคะอันนี้ก็คำตอบไปเนาะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอบอกไปถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมติทานขิงแล้วเนี่ยนะคะมันมันยังไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทานยาตำรับคือยาตำรับเนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าเขามีสมุนไพรหลายตัวเพราะฉะนั้นมันออกฤทธิ์หลากหลายอะอย่างยายกตัวอย่างเช่น
อืม อืม
ยากลุ่มธาตุบรรจบที่บอกไปเมื่อกี้นอกเหนือจากว่ามันไปรู้ปิดรู้เปิดแบบท้องผูกก็ทำให้ระบายท้องเสียก็ทำให้หยุดถ่ายเนี่ยมันยังไม่มีกลุ่มสมุนไพรที่แบบไปกวาดของเสียออกจากท้องท้องทำให้การเคลื่อนไหวของลำไส้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายกลไกมากกว่ามันก็จึงเหมาะกับกลุ่มอาการที่มันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งอาการแต่ถ้าสมมติเราอืดอย่างเดียว นะคะ ก็กินอย่างเนี้ยค่ะ ใช้น้ำขิงใช้อะไรไป แต่ว่าถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ ใช้น้ำขิงแล้วมันยังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะขยับไปใช้ยาตำรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะคะ
อืม อืมนะฮะอ่ะก็อย่างที่คุณหมอบอกไปนะผมว่าคุณสุธาสินีได้คำตอบแล้วนะฮะแต่ก็หลายๆท่านก็เอ่อจะเป็นแสดงความคิดเห็นนะเข้ามาแต่ว่าผมก็เชื่อว่าอย่างเรื่องนี้ถ้าให้คุณหมอฝากนิดนึงว่าถ้าสมมติเรารู้ในเรื่องของอาหารการกินต่างๆการบริโภคเนาะนอกจากจะเป็นมื้อหนักๆต่างๆของหมักของดองนี่ก็เกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นสิ่งที่เราก็ต้องรู้ตัวเองด้วยก่อนที่เราจะ พึงรู้ว่าอาการที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรคือเราต้องดูว่าอาหารที่บริโภคเราเป็นยังไงด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ คือสุดท้ายเนี่ย เอ่อ คนที่รู้ดีว่าร่างกายเราเป็นยังไงก็คือตัวเรา เพราะเราอยู่กับตัวเรา
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ เรารู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปนะคะ เรารู้ว่าอะไรที่เรากินแล้วมันถูก อะไรที่กินแล้วมันเกิดปัญหาทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ
อืม
เนี่ยก็เป็น เป็นพื้นฐาน หรือว่าอย่างบางอย่างเนี่ย เราอาจจะเอาองค์ความรู้แผนไทยมาปรับ อย่างเช่นผู้สูงอายุเนี่ย เวลาเข้าสู่วัย
อืม
เอ่อ สูงอายุเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าจะเป็นวัยที่ไฟมันเริ่มหมด คือพลังงานชีวิตมันเริ่มหมดแล้วนะคะไฟในการย่อยมันน้อย
อืม
ลมมันเยอะ เพราะฉะนั้นการย่อยจะไม่ดี แต่ว่าเราอยากสุขภาพแข็งแรง เราจะไปเอาผักสดมากินเยอะๆ ยิ่งไม่ย่อยนะคะ เพราะมันต้องใช้พลังงานย่อยเยอะมาก
อืม
เราก็เปลี่ยนจากผักสดเป็นผักต้มนะคะ หรือเป็นผักนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยยังได้ไฟเบอร์อยู่ แต่ในขณะเดียวกันการได้ไฟเบอร์ของเราก็ไม่ต้องไปใช้ไฟในการย่อยเยอะ เพราะว่ามันผ่านการนึ่งผ่านการทำให้เปลี่ยนสภาพด้วยความร้อนมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ
อืมนะฮะก็บางคนก็จะบอกว่าเออกินมันก็อร่อยไงก็ขอกินหน่อยได้ไหมอืดก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็กินยาย่อยก็ได้ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ใช่ไหมคุณหมอเราต้องรู้ตัวเองนะดีที่สุดเลย
ใช่ใช่ค่ะ คือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ให้รางวัลกับเราได้ แต่ว่าการให้บ่อยๆเนี่ยมันอาจจะมีข้อเสียนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าการชีวิตมันตึงมากเกินไป มันก็คงไม่ดีอะ แต่ว่ามันหย่อนเกินไป มันก็มีปัญหา การรักษาสมดุลตรงนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่เราต้องจัดการสุขภาพของแต่ละคน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเฝ้าสังเกตอาการของร่างกายค่ะ หรือความผิดปกติ
อืม
เอ๊ะ ถ้ากินแบบนี้แล้วมันไม่ดีเนี่ย เราก็ต้องหลีกเลี่ยงอะค่ะ ถ้าดีก็กินต่อเนื่องก็ได้
ครับ
โดยเฉพาะในกินในรูปแบบของอาหารนะคะ
อืมนะฮะผมว่านอกจากคุณผู้ฟังนะได้ข้อคิดนะผมเองได้ข้อคิดด้วยนะ <laughs> เพราะว่าไปอีสานมานี่โอ้โหซัดของหมักของดองส้มตรงส้มตำเต็มที่เลยนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ใช้หลักการแบบที่ทางคุณหมอบอกให้ฟังนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอสองนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันใหม่นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรสนับสนุนโดยสมุนไพรอภัยภูเบศรพลังแห่งตำนานสมุนไพรไทย